ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในที่เซิร์ฟเวอร์ 576 ตลอดไปนะทุกคนนะก็เซิร์ฟนี้นะครับผมวันนี้เราจะมา อธิบายกิจกรรม snowman ที่เพิ่งเข้ามาในวันที่ 6 นี้นะผมมาดูอันดับก่อนทุกคนอันดับนี้อันดับผมก็อยู่ที่อันดับ2เซิร์ฟทุกคนนะเป็นสายฟรีนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมโอ้โหตัวตึงโคตรเยอะทุกคนนะคุณกิตครับผมที่ 5 ทุกคนนะสายฟรีโคตรตึงสายฟรีเยอะมากเซิร์ฟนี้ทุกคนนะแล้วก็นี่ครับผม สายฟรีไม่แมนคนนี้นะทุกคนนะฟรีไม่แมนแฟนไม่มีที่ผมจานน็อตของเราทุกคนไปทุกเซิร์ฟ
ก่อนรับชมคลิปต่อนะครับผมวันนี้ผมเอาข้อความในกิจกรรม ข้อความนำโชค หรือข้อความอวยพรมาให้ทุกคนไปกรอกตามกันนะครับผมเป็น Day 1 นะครับผมก็ไปกรอกกันนะครับ ทุกคนได้ของรางวัลนะครับผมไปดูคลิปต่อกันไป
สายฟรีไม่แมนคนนี้นะทุกคนนะฟรีไม่แมนแฟนไม่มีที่ผมจานน็อตของเราทุกคนไปทุกเซิร์ฟเดี๋ยวรอไปรีวิวดีจานน็อตกันทุกคนนะมีโบลอสครับผม part 1แล้วก็กระบองเหล็กครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำทำไมเติมทำไมเซิร์ฟนี้ทุกคนนะเล่นชิวๆทุกคนคือเขาเพิ่งมาเล่นเมื่อวานเมื่อวาน2วันนะเซิร์ฟเปิดมาอาทิตย์หนึ่งจานน็อตก็มาเมื่อวานไม่ก็เมื่อวานซืนทุกคนนะเวล48คือตามนะเพราะเพิ่งสมัคร ID มาแล้วก็เติมแล้วก็ยัดนะครับผม by จานน็อตนะครับทุกคนนะมาเราจะมาอัปเดตกิจกรรมทุกคนกิจกรรมศึก snowman นะเป็นกิจกรรมที่เราต้องละลายกระป๋องม่วงนะครับผมละลายกระป๋องม่วงคือยังไงคือเราต้องเอากระป๋องม่วงเนี่ยที่เราดองมาเนี่ยมาลงไอ้ด่านผจญภัยทุกคนซึ่งผมแนะนำนะวันแรกอะถ้าใครขี้เกียจรอเนี่ยมันจะเปิดอีก1วันเปิดอีก2วันเปิดอีก3วันเนี่ยถ้าขี้เกียจรอทุกคนให้มาลงตรงโบลอสนะเพราะว่าไอ้ตรงโบลอสเนี่ยทุกคนผมมองว่ามันได้ของพอๆกันนะได้ของพอๆกับไอ้พวกนี้นะมันจะเป็นเหมือนด่านบอสของแต่ละด่านนะให้มาลงตรงโบลอสนะครับทุกคนนะผมก็ลงโบลอสเลยทุกคนนะแล้วก็พอลงมาปุ๊บเราจะได้เป็นตรงไหนวะผมดูก่อนเราจะได้เป็นนี่ทุกคนได้เป็นไอเนี่ยไอ ก้อนหิมะก้อนหิมะตรงนี้เราก็ต้องเอามาบริจาคที่กิลนะทุกคนนะเพื่อที่จะให้กิลเราอ่ะติด top ครับผมกิลเราติด top ได้อะไรกิลเราติด top เราจะได้เพชรแน่นอนเลยวันละ888เพชรถ้าอันนี้คือนับจากอันดับของแต่ละวันนะครับผมได้888เพชรคือสมมุติว่าวันนี้เราได้ที่1เราจะได้888เพชรแต่ถ้าพรุ่งนี้กิลเรา active ได้ที่2เราก็ได้688เพชรทั้ง
เว็บสุ่มรหัสเกมหรือเว็บซื้อรหัสเกมอยู่ใช่ไหมคุณเองมาถูกทางแล้วน้อง กดเข้าที่เริ่มต้นใช้งานวันนี้พี่ขอเสนอเว็บ TCS Shop หรือเต่าเช Shop ในเว็บนะครับผมมีทั้ง ID ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุด หรือจะเป็น ID ที่พร้อมเล่นนะน้องๆนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมมีแบบมากมายทุกคนนะมาดูที่กล่องสุ่มก่อนเลยกล่องสุ่มตอนนี้พี่ลงเป็นกล่องสุ่ม ID สายเติมนะ 20,000 บาทในยอดเติมนะน้องๆนะกล่องสุ่มแค่กล่องละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือจะเป็นกล่องสุ่มแพลตินัมนะครับผมของรางวัลก็ประมาณนี้ทุกคนนะหรือจะเป็นกล่องสุ่มโกของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับผมหรือสำหรับใครอยากได้ ID เลยก็ไปดูที่ ID สุดเทพนะทุกคนนะนี่ ID สุดเทพเพิ่งลงไปแบบสวยๆทุกคนนะก็สามารถไปจัดกันได้นะครับผมและใครอยากได้โค้ดฟรีก็สามารถทักมาที่กดที่ช่องทางการติดต่อนะแล้วมันก็เด้งมาที่ Facebook พี่แล้วเอาโค้ดฟรีไปกรอกตรงที่กรอกโค้ดนะครับผมนะโค้ดฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับผมขอฝากเว็บพี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพวกเองด้วยนะครับผมก่อนสุ่มคิดดูดีก่อนนะน้องนะเพราะเว็บพี่มันมีเกลือนะครับผมไปนะชื่อ
กิลนะทุกคนนะอันนี้คือทั้งกิลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันดับที่1เราจะได้สินค้าประมูลครับผมในการสินค้าประมูลตรงนี้เหมือนของมันจะดีกว่ากิลอื่นๆอย่างถ้ามันไม่ได้ที่1เนี่ยเห็นไหมของมันก็จะแบบ drop ลงตามกันไปทุกคนนะซึ่งผมมองว่าที่1ที่2เนี่ยของไม่ต่างกันมาก ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะทุกคนนะแล้วก็การที่เราเอามาบริจาคกิลเนี่ยเราก็จะได้ rank ในกิลด้วยครับผม rank ในกิลก็คือเนี่ยผมขอดูแป๊บนึงนะ rank ในกิล rank ความดีตรงนี้ก็คือเป็นของในกิลทุกคนนะคือแข่งกันเองในกิลรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ผมรางวัลอันดับที่1ที่ใช้หิมะเยอะที่สุดนะก็จะได้เป็นตั๋วม่วง5ใบครับผมแล้วก็เอาตรงนี้มาประดับเท่ๆทุกคนนะเป็นสีทองนะผมว่าคือสีแดงไม่ใช่สีทองเป็นสีแดงคือโชว์ความแบบว่าเท่ทุกคนนะแต่ตั๋วม่วง5ใบถือว่าคุ้มนะทุกนี้ผมก็โดนปาดที่1ไปทุกคนนะจะนอนเอาผมแล้วดูดิตอนแรกผมอยู่ที่1นะเพราะผมจะเอามาสีเนี่ยมายืนเท่ๆโดนปาดไปทุกคนนะไม่เป็นไรขอติด1 2ใน3ก็พอแล้วขอใส่กับคุณกิต2คนแล้วพอแล้วอย่าแย่งนะคนในกิวอย่าแย่งนะแล้วก็ หลักๆอ่ะคือคนในกิวอ่ะต้องมาช่วยกันดันไว้ทุกคนดันให้กิวเราที่1เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องคัดออกนี่เนี่ยคนในกิวเลยทุกคนนะดูดิคือแบบเนี้ยแต้ม150อย่างเงี้ยคือเหมือนเราเข้ามาเอาของฟรีไงมันก็ดูเหมือนเห็นแก่ตัวไงเพราะคนอื่นเขายัดแต้มมาเห็นปะเพื่อจะให้กิวอยู่อันดับที่1แต่ตามจริงอ่ะถ้าเราเล่นเป็นแล้วตอนเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องยัดหิมะเลยก็ได้ทุกคนนะแนะนำให้ทุกคนหาพวกโล่ป้องกันหรือไม่ก็จะเป็นไอ้พลั่วเนี่ยทุกคนนะไว้ทำลายกิวอื่นหรือไว้ป้องกันกิวตัวเองนะส่วนไอ้บริจาคกิวตรงเนี้ย snowman เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัดกิวละ 2-3 คนต่อวันพอ 2-3 คนต่อวันนะไม่ต้องอัดทุกคนนะครับผมไอ้กิจกรรมตรงนี้ทุกคนนะ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ถ้าในกิลเราทุกคนบรรลุนะบรรลุไอ้บริจาคก้อนหิมะครบแต่ละวันนะนี่มันจะ reset ทุกวันนะผมเราจะได้ของรางวัลตามนี้ทุกวันแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหิมะเนี่ยทุกคนนะหิมะเราจะสามารถเอาไปใช้ สุ่มตรงระลึกหิมะได้ครับผมซึ่งก็นั่นแหละทุกคนชั้นหนึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจะใช้กี่อันนะและแม่งก็หายากด้วยเนี่ยหาโคตรยากนะคือต้องรอในกิวอย่างเดียวนะทุกคนนะแล้วก็อันนี้ rank ประมูลปิดแล้วเดี๋ยว มันจะมีไอ้ rank ประมูลอ่ะเมื่อกี้มันปิดแล้วทุกคนผมอัดคลิปไม่ทันนะมันจะเป็นการประมูลผมรูปภาพให้ดูนี่ผมมันจะเป็นประมูลประมาณนี้คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตรงอันนี้ร้านค้า snow ก็คือสำหรับพวกตัว bug นะทุกคนนะก็คือเอาเงินเอาเพชรเอาแบงค์มาซื้อกันนะผมไม่มีเอาแต้มมาแลกนะทุกคนนะซึ่งผมมองว่านี่คือคุ้มที่สุดครับผมสำหรับใครที่กำลังหานะนอกนั้นก็ตามไม่แหละครับผมตามมีตามเกิดทุกคนอ่ะไอดูตรงประมูลทุกคนประมูลก็คือตรงนี้ครับผมประมูลก็คือตรงนี้ ประมูลก็คือ ผมดูก่อนนะ ประมูลก็คือนี่สินค้าประมูลคือตอน1 ทุ่ม 1 ทุ่มเวลาจริงก็คือ2 ทุ่มในเกมมันจะเอาสินค้าพวกนี้มาประมูลกันในกิลเพื่อให้คนในกิลเกิดความแตกหักกันแตกหักยังไงคนในกิลต้องแย่งกันซื้อครับผมใครให้ราคามากกว่าคนนั้นจะเป็นคนได้ไปซึ่งกิจกรรมนี้แม่งโคตรทำลายมิตรภาพผมไม่รู้ว่าเกมมันจะทำไปเพื่ออะไรนะและประเด็นนะทุกคนนะ ถ้าแม่งเอาแต้มจากหิมะมาแลกเป็นของรางวัลน่ะให้เอาเพชรในเกมซื้อโอ้โห ผมเหลือจะเชื่อ และสายฟรีอ่ะทุกคนมันไม่มีทางเลยอยู่แล้วเว้ยที่จะสู้คนอื่นเขาได้อย่างเงี้ยตั๋วม่วงเนี่ยเริ่มต้นที่490เพชรคือแม่งโคตรแพงซื้อตั๋วดำก็ยังซื้อไม่หมดพลังงานก็ยังซื้อไม่เสร็จแต่ต้องมาแย่งซื้อกันตรงเนี้ยทุกคนก็ดูนะผมขึ้นภาพไปดูนี่นะผมว่าอะไรคุ้มนะอะไรคุ้มอะไรไม่คุ้มนะแต่ถ้าสายเติมอะผมบอกเลยว่ายิ้มหวานยิ้มหวานนะแล้วสำหรับสายดองเพชรก็ยิ้มหวานนะทุกคนนะและสำหรับใครทุกคนกำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำ Richman Shop ครับผมช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆทุกคนนะใครอยากได้เพชรเยอะๆก็ไปเติมที่ Richman Shop ได้ผมวันนี้จานน้อยก็จัดไป3แพ็คนะทุกคนนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม ประมาณ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ blackclovermobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
อันนี้นะทุกคนนะสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมทำลายมิตรภาพทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้หมอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยทุกคนนะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ 576 ให้ทุกคนดูกันนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนนะแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ โอเค